สวัสดีค่ะ พบกับหมอจอย แพง จัง ที่จะมานั่งทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดทั้ง เจ็ด วัน ด้วยไพ่นาคราชในทุกๆสัปดาห์
สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ในด้านการงานได้ไพ่นาคทรงครรภ์ ช่วงนี้เป็นช่วงการเริ่มต้นใหม่ทางด้านการงานของคุณอีกครั้ง จะมีการริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งที่สำคัญ เกณฑ์การเรียนสำหรับผู้ที่รอผลสอบก็จะจบได้ตามเกณฑ์ที่เรียนค่ะ สำหรับผู้ที่รอลุ้นการสอบเข้ามหาวิทยาลัยของรัฐมีโอกาสสอบเข้าได้นะคะ ในด้านการเงินได้ไพ่นาควินิจฉัย คุณมักมีเรื่องเสียเงินเสียทองให้กับเพศตรงข้าม แต่ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ เพราะยังมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ทางด้านการเงินของคุณอยู่ค่ะ ในด้านความรักได้ไพ่นาคบรรทม ช่วงนี้คุณอยู่ในช่วงของการรอคอย ไม่ว่าจะเรื่องคู่ครองหรือคนรักต้องใช้เวลาอย่าใจร้อนนะคะ เพราะมีผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณแน่นอนค่ะสำหรับคนโสด ช่วงนี้ควรอยู่คนเดียวไปก่อน อย่ารีบร้อนหาคู่นะคะสำหรับคนมีคู่แล้ว ความรักไม่ค่อยหวานชื่น ควรหาเวลาไปพักผ่อนกันบ้าง เพื่อทำให้ความรักกลับมาหวานแหววกันเหมือนเดิมนะคะ ในด้านสุขภาพได้ไพ่นาคโศกา ช่วงนี้ไม่ควรเดินทางไปทางน้ำ เพราะคุณมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุทางน้ำได้ค่ะ เช่น คุณอาจโดนน้ำร้อนลวก หรือหกล้มเลือดตกยางออกได้นะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ทางด้านการงานได้ไพ่นาคต้องมน ช่วงเวลานี้คุณควรระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสี หรือมีคนคอยจ้องหักหลังเราอยู่ตลอดเวลานะคะ เอกสารต่างๆก็ควรรอบคอบตรวจสอบให้ดีค่ะ อย่าให้มีข้อผิดพลาดได้ ช่วงนี้บรรยากาศในที่ทำงานอาจทำให้คุณรู้สึกอึดอัดเบื่อเซ็ง บางทีคุณก็คิดอยากออกจากงานทีเดียว ในด้านการเงินได้ไพ่นาคสิงห์ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีทางด้านการเงินของคุณอยู่มากค่ะ คุณจะมีโชคลาภหรือมีจังหวะที่ดีในเรื่องการเงินอย่างมากเลยนะคะ ในด้านความรักได้ไพ่นาคถวายดวงแก้ว คนโสดมีโอกาสพบเจอเพื่อนเก่าและสานสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้ค่ะ สำหรับคนที่มีคู่ความรักก็สดชื่นดีค่ะ ในด้านสุขภาพได้ไพ่นาคทรงครรภ์ คุณควรระวังโรคเกี่ยวกับระบบกระดูกและอารมณ์แปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงได้ค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ในด้านการงานได้ไพ่นาคสะดุ้ง ชีวิตของคุณมีการริเริ่มสิ่งใหม่ๆ คุณไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกลัวอุปสรรคที่จะผ่านเข้ามา เพราะมันก็จะผ่านไปได้ด้วยตัวของคุณเองค่ะ ผู้ที่ทำงานประจำ คุณมีโอกาสเจรจา เรื่องการปรับเปลี่ยนตำแหน่ง มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สำหรับผู้ที่มีอาชีพด้านงานศิลปะ นักเขียน นักออกแบบ และผู้ที่ทำงานราชการ มีความสำเร็จอย่างสูงเลยนะคะ ในด้านการเงินได้ไพ่นาควินิจฉัย ช่วงนี้คุณควรระวังการคบเพื่อนต่างเพศ เพราะคุณมีโอกาสเสียเงินเสียทองให้กับเขาหรือเธอได้ค่ะ แต่ก็ยังดีที่คุณมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ทางด้านการเงินของคุณอยู่ค่ะ ในด้านความรักได้ไพ่นาคขอบวช คนที่คบกันอยู่ความสัมพันธ์ยังไม่คืบหน้าแต่อย่างใดนะคะ สุดท้ายแล้วก็อาจจะเลือกเดินทางไปคนละทางของชีวิต ช่วงนี้ความรักไม่ค่อยสมหวังดังใจเลยค่ะ ในด้านสุขภาพได้ไพ่นาคบรรดาน้ำ ช่วงนี้คุณควรระวังโรคเกี่ยวกับระบบการเดินหายใจ โรคภูมิแพ้เกี่ยวกับผิวหนัง โรคปอดบวม ระบบเลือด ช่วงนี้จึงควรหาเวลาพักผ่อนให้มากๆนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ ในด้านการงานได้ไพ่นาควินิจฉัย คุณมีเกณฑ์อาจต้องขึ้นลงขึ้นศาล เพราะเรื่องของเอกสาร เพราะบริวารใส่ความทำลายชื่อเสียง แต่สุดท้ายแล้วคุณก็ชนะอย่างใสสะอาด เพราะคุณมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเป็นธรรมกับคุณค่ะ ในด้านการเงินได้ไพ่นาคเนรมิตเมือง การเงินของคุณดีมากค่ะ คุณมีเกณฑ์ซื้อบ้านใหม่ หรือปรับปรุงซ่อมแซมบ้าน รายได้ในช่วงนี้จะมาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณเองนะคะ ถึงแม้จะมีอุปสรรคต่างๆ เข้ามาทดสอบคุณในช่วงแรก แต่สุดท้ายคุณก็จะก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างดี ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้รับมรดกตกทอดจากญาติผู้ใหญ่ของคุณด้วยค่ะ ในด้านความรักได้ไพ่นาคคายพิษคุณมักจะทุ่มเทความรักให้ผู้อื่นเสมอ จนลืมนึกถึงตัวเอง เรื่องที่คุณวิตกกังวลในปัญหาอุปสรรคต่างๆในด้านความรักไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะเดี๋ยวมันก็จะมีทางออกของมันเองค่ะ สิ่งที่คุณควรระวังในช่วงนี้ก็คือความคิดความเพ้อฝันของตนเอง ควรกลับหันมามองโลกในแง่ความเป็นจริง ก็จะทำให้คุณคลายกังวลได้ค่ะ ในด้านสุขภาพได้ไพ่นาคปลกคุณควรระวังความเครียดความวิตกกังวลที่มากเกินไปของคุณ จึงควรปล่อยวางในความเครียดนั้นก็จะดีขึ้นค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสในด้านการงานได้ไพ่นาคทรงเพลง ช่วงนี้คุณมีความสุขกับงานค่ะ คุณมีความสนุกสนาน ทำงานอะไรก็จะประสบความสำเร็จสมดังใจหวังค่ะ คุณจะได้รับคำชื่นชมจากผู้บังคับบัญชา นักดนตรี จิตรกร ประชาสัมพันธ์ ขายของออนไลน์ จะประสบความสำเร็จมากเลยนะคะ ในด้านการเงินได้ไพ่นาคราชา การเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากค่ะ คุณจะมีสภาพคล่องทางด้านการเงินสูง มีโอกาสได้รับเงินก้อนโตจากการหยิบยืม หรือจากการกู้เงินจากธนาคาร หรือมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือทางด้านการเงินของคุณในช่วงนี้ค่ะ ในด้านความรักได้ไพ่นาคพิภพ คนที่มีคู่ความรักยังคงนิ่งๆ ไม่หวานแหววกันเท่าไหร่นะคะ สำหรับคนโสด คุณจะมีโอกาสได้พบเจอ คนที่มาเกื้อหนุนกัน และมีนิสัยเหมือนกับคุณค่ะ ในด้านสุขภาพได้ไพ่นาคคู่บารมี ช่วงนี้คุณอาจจริงจังกับชีวิตทำให้มีความเครียดมากเกินไป จึงควรระวังการปวดศีรษะและโรคหัวใจ ควรพักผ่อนให้เพียงพอในช่วงนี้นะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ในด้านการงานได้ไพ่นาคบรรดาน้ำ ช่วงนี้คุณจะโชคดีทางด้านการงาน เพราะเพื่อนหรือคนรอบข้างของคุณ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมหุ้นหรือผลประโยชน์ที่มีกำไร หากคุณมองหางานใหม่ คุณก็จะมีโอกาสที่จะได้งานดังที่คุณตั้งใจไว้ค่ะ ในด้านการเงินได้ไพ่นาคแก้วมณีการเงินในช่วงแรกอาจติดขัดอยู่บ้าง แต่ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เพราะช่วงหลังคุณจะมีเงินเข้ามาให้ใช้อย่างคล่องมือ แต่ในช่วงนี้คุณไม่ควรเข้าไปค้ำประกันให้ใคร เพราะจะมีปัญหาตามมาทีหลังได้ค่ะ การเดินทางขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะประสบความสำเร็จดีค่ะ แล้วยังได้รับผลประโยชน์กลับมาอีกด้วยนะคะ ในด้านความรักได้ไพ่นาคพิภพ คนที่มีคู่ช่วงนี้ความรักยังไม่หวานแหววกัน สำหรับคนโสดจะมีโอกาสได้พบคู่ที่มาเกื้อหนุนกัน และมีนิสัยใจคอเหมือนกับคุณด้วยนะคะ ในด้านสุขภาพได้ไพ่นาคบรรทม ช่วงนี้คุณควรพักผ่อนให้มาก และควรหมั่นตรวจสุขภาพร่างกายบ้างนะคะ เพราะคุณมีโอกาสเจ็บป่วยแบบกระทันหัน ทำให้คุณอาจต้องพักผ่อนพักฟื้นหลายวันได้ค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ในด้านการงานได้ไพ่นาคคู่บารมี งานที่คุณรอคอยรอการเรียกสัมภาษณ์มีโอกาสได้อย่างที่คุณตั้งใจไว้สำหรับผู้ที่ทำงานอยู่แล้วมีโอกาสได้ปรับตำแหน่งให้สูงขึ้นและนำไปสู่สิ่งใหม่ๆที่คุณค้นพบเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นโดยเฉพาะผู้ที่ทำงานด้านสื่อสารมวลชนการประชาสัมพันธ์งานด้านการกุศลจะประสบผลสำเร็จดีมากค่ะ ในด้านการเงินได้ไพ่นาคเนรมิตเมืองคุณมีเกณฑ์ได้ซื้อบ้านหรือซ่อมแซมบ้านใหม่รายได้ที่เข้ามาในช่วงนี้เป็นรายได้จากฝีมือของคุณเองล้วนๆถึงแม้จะมีอุปสรรคอยู่บ้างในช่วงแรกแต่ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะเพราะภายหลังอุปสรรคต่างๆก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีคุณมีเกณฑ์ได้รับมรดกตกทอดจากญาติผู้ใหญ่ของคุณด้วยนะคะ ในด้านความรักได้ไพ่นาคสหายคุณจะได้รับการติดต่อจากเพื่อนเก่าหรือมีเกณฑ์ทำความรู้จักกับเพื่อนชาวต่างชาติสำหรับผู้ที่เคยรักกันมีโอกาสหวนกลับมาสานสัมพันธ์กันต่อได้แน่นอนค่ะ ในด้านสุขภาพได้ไพ่นาคสะดุ้งช่วงนี้สุขภาพของคุณอยู่ในเกณฑ์ดีมากค่ะไม่มีอะไรต้องกังวลนะคะ